สวัสดีครับ ผมเบนซ์บ้าบอลนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ ให้กดเข้าไปที่หน้าช่องของผมนะครับ จะอยู่ด้านใต้โปรไฟล์นะครับ ผลงานในครอบครัวเมื่อวานนี้นะครับ ที่ให้ไปต้องบอกเลยว่ามาครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว V สเปอร์นะครับ ตัวเน้นเชฟฟิลด์นะครับ แล้วก็ตัวชอบแมนซิตี้นะครับ มาทั้งหมดเลยนะครับ ครบชุดเลยทีเดียวสำหรับ หนึ่ง คู่ในวันนี้นะครับ แนะนำให้ไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ทางด้านของอาร์เซนอลครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของทาง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ผลงานในบ้านเจ้าถิ่นค่อนข้างที่จะเสมอต้นเสมอปลายอยู่นะครับสองชนะไป สอง และเสมอไปอีก หนึ่ง ครับ หลังจากเกมสัปดาห์ที่แล้ว เขาเพิ่งเปิดรังเจ้าฟูแล่มไป สอง ประตูต่อ สอง นะครับ ค่อนข้างที่จะน่าเสียดายนะครับ ที่ไม่สามารถเก็บชัยไปได้ในวันนั้น มาทางฝั่งของทีมเยือนกันบ้างครับ เพิ่งเปิดรังชนะฟอเรสต์นะครับไป สาม ประตูต่อ สอง ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เขาชนะไปแล้ว สอง นะครับ แล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง ถือว่ายังเป็นผลงานสามนัดหลังสุดที่ยังพอรับได้นะครับ ถือว่ายังโอเคนะครับ ตัวผู้เล่นของทางเจ้าบ้านนะครับ จะได้ตัวทาเคฮิโร่โตมิยาสุนะครับ แล้วก็พ้นโทษแบนกลับมาประจำการได้ในวันนี้นะครับ คาดว่าอาร์เตต้านะครับจะวางหมากมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับ โดยมีบูกาโยซาก้านะครับ กาเบรียลเคซุสนะครับ กาเบรียลมาเตเนลี่ครับ แล้วก็เป็นสามประสานแดนหน้านะครับ คอยล่าสกอร์ตามสูตรนะครับ ในวันนี้ต่อมาทางฝั่งตัวผู้เล่นของทางทีมเยือนครับ เตนฮากนะครับ เตรียมจัดทัพมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ โดยมีออง อองโตนี่มาซิยาวนะครับ ออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายและใช้แอนโทนีนะครับ แล้วก็บรูโน่เฟรนเดส แล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดครับ เป็นสามประสานกลางรุกคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังครับ ความน่าจะเป็นในวันนี้นะครับ คงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเจ้าถิ่นอาร์เซนอลนะครับ ดูดีกว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบู๊ในในบ้านของตัวเองนะครับ หรือจะเป็นผลงานช่วงหลังที่จัดจ้านและร้อนแรงมากๆเลยนะครับ แม้ว่าจะสะดุดเจ๊ากับทางด้านฟูลแลมไป สอง ประตูต่อ สอง แต่ก็ต้องยอมรับว่าเกมรุกยังคงดุดัน แล้วก็สร้างสรรค์โอกาสได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อพิจารณาจากเรทแล้ว มองว่าวันนี้ให้อยู่ทางเจ้าบ้านจะดีสักกว่าครับสำหรับหนึ่งทีมที่น่าเชียร์ในวันนี้นะครับ ผมแนะนำให้ไปที่อาร์เซนอลครับ มองว่าน่าจะผ่านฉลุยสำหรับเกมในวันนี้อย่างแน่นอนครับ อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ ให้กดเข้าไปที่หน้าช่องของผมนะครับ จะอยู่ด้านใต้โปรไฟล์เลยสำหรับวันนี้ผมเบนซ์บ้าบอลฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ